โมอมีนาเคลียร์ดราม่าดูแลเบิร์ดแฟนแตงโมเกินหน้าที่ ยอมรับท้อโดนด่าหิวแสง ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเทและตั้งใจในพิธีไว้อาลัยพี่สาวคนสนิทอย่างแตงโมนิดาสำหรับนางร้ายหน้าสวยโมอมีนา ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งผ่านรายการชื่อดัง พร้อมเคลียร์ประเด็นดราม่าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข่าวเมาส์หิวแสง ดูแลแฟนแตงโมเกินหน้าที่ โดยเธอเปิดใจกับคำว่าหิวแสงว่าใครที่เป็นเพื่อนโม โมดูแลแบบนี้ทุกคน พี่เขาเป็นหนึ่งในคนแรกในชีวิตหนูที่หนูรักมาก ที่เขาจากไปเท่านั้นเอง เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เห็นโมเมนต์ของเราที่เราแสดงออกกับเพื่อนเราเป็นแบบนี้จริงๆ เราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เจอคอมเมนต์ลบหนูท้อมากค่ะ แต่เพื่อพี่คำเดียว เมื่อถามว่าได้ยินใครพูดอะไรมาถึง hurt ขนาดนั้น เจ้าตัวก็ตอบว่าวันนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่เอจะเรียกไปทานข้าว เพราะหนูเป็นคนที่ต้องมางานก่อนเพื่อน งานเลิกก็รอเคลียร์งาน วันนั้นดึกมากเพราะเป็นวันสุดท้าย หนูต้องคอยเคลียร์ ขอบคุณทุกคน หนูก็ตามไปที่บ้านพี่เอ ก็ไปกินข้าว หนูสาบานเลย หนูไม่รู้ว่าเขาถ่ายวิดีโอ เรารู้สึกว่ามันเป็นวันนั้นวันเดียวที่เราพูดได้ เพราะวันอื่นเราไม่มีเวลา แม้แต่ดูทีวี ต้องไปงานพี่หนูหมายถึงว่าถ้ามันแลกกันได้ เอาพี่หนูคืน และเอาชื่อเสียงหนูไปไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาที่มีคนติดต่องานหนูมา หนูพูดเลยว่าพี่พอก่อนเนอะ หนูลงให้ได้ หนูก็ไม่ได้อยากให้ลูกค้าด่าเราเรื่องงาน แต่ไม่ได้อยากให้คนอื่นมองว่าโกย หนูไม่ได้จะทำแบบนั้นเลย ส่วนตอนนี้ยอด follow ก็ 7 ล้านค่ะส่วนในงานเราก็ดูแลทุกอย่าง ดูแลแขกด้วย และดูแลพี่เบิร์ดด้วย โมก็ตอบว่า กับพี่เบิร์ดก็มีดราม่า อันนี้หนูก็เสียใจว่าคิดได้ยังไงแต่ละคน หนูคอยดูแลพี่เบิร์ด เพราะหนูรู้พี่เบิร์ดไม่ไหว พี่เบิร์ดเขากินข้าวได้ หนูก็เป็นคนประคอง กระแสดราม่าหนูถึงเนื้อถึงตัวพี่เบิร์ดมากไป เราดูแลเกินหน้าที่น้อง คิดได้ยังไงว่าเราจะอะไรกับแฟนพี่ ปัญญาอ่อนนะพี่ แต่หนูก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะหนูรู้ว่าหนูทำอะไรอยู่ แต่ก็ไม่ควรคิดอะ พี่เบิร์ดก็เหมือนพี่ชายหนู ก็คนที่พี่เรารักอะเนอะ เมื่อถามว่าเบิร์ดดีขึ้นขนาดไหนแล้วก็ได้รับคำตอบว่าเขายังคงไม่เลิกคิดถึงหรอกค่ะ โมว่าคนหลายๆคนก็ move on ไม่ได้ อย่างหนูเหมือนจะได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ไม่ได้อีกแล้ว เขาก็พยายามหาอะไรทำ เป็นเหมือนกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดแค่นั้นเอง มันเป็นอาชีพของพี่เขาอยู่แล้วด้วย ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ